C ยกกำลังสองทีนี้มีอีกตัวหนึ่งตัวยากที่เราต้องเอามาคูณกันนะครับก็คือ 2.5 ยกกำลังสองแต่ถ้านักเรียนได้ทำ กิจกรรมตามที่ได้แนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับนักเรียนก็จะรู้ว่า25คูณ25ได้เท่ากับ625ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเท่ากับ625นะครับ ทีนี้ มันเป็นจุดทศนิยม1จุด1ตำแหน่งมาคูณกัน2อันนะครับดังนั้นผลลัพธ์จะต้องได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 6.25 นะครับ นี่คือเทคนิคการคำนวณทศนิยมนะครับถ้าเรารู้แล้วว่า25คูณ25ได้625เราเขียนไว้ก่อนเลยว่า625นะครับทีนี้ตัวคูณ2ตัวนะครับแต่ละตัวมีทศนิยม1ตำแหน่งดังนั้นผลลัพธ์จะต้องเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับซึ่งเป็น 6.25 นะครับดังนั้นเราได้เป็น 42.25 เท่ากับ 6.25 บวกกับ AC ยกกำลัง2นะครับทีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับย้ายทุกอย่างที่เป็นจำนวนไปไว้ฝั่งนู้นให้หมดเพราะเราต้องการหาว่า AC คืออะไรนะครับดังนั้นเราได้เป็น 42.25 ลบด้วย 6.25 นะครับ จะเท่ากับ AC ยกกำลังสองนะครับพอลบกันนะครับมาตั้งลบตรงนี้ดีกว่านะครับ 42.25 ลบด้วย 6.25 เวลาลบกันต้องตั้งทศนิยมให้ตรงกันใช่ไหมครับ ละครับทีนี้5ลบ5เหลือ0 2ลบ2เหลือ0นะครับตรงนี้เป็นจุดทศนิยมนะครับ2ลบออกไป6ไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้องไปยืมเข้ามา1ดังนั้น4ตรงนี้กลายเป็น3นะครับ ยืมมาจริงๆยืมมา10นะครับตรงนี้จาก2ก็กลายเป็น12นะครับ12ลบออกไป6ก็เหลือ6นะครับ3ก็เป็น3นะครับดังนั้นเท่ากับ36นะครับ เราจึงได้ว่า36เท่ากับ AC ยกกำลังสองนะครับ นักเรียนทุกคนท่องสูตรคูณกันได้หมดแล้วนักเรียนก็จะรู้ว่า6คูณ6ได้36พอดีนะครับดังนั้น AC เท่ากับ6นะครับ ซึ่งโจทย์ถามเราว่านะครับความสูง AC เนี่ยความสูงจากปลายด้านบนของบันไดจนถึงพื้นด้านล่างเนี่ยยาวเท่ากับเท่าไหร่นะครับซึ่งก็คือความยาว AC เท่ากับ6เมตรนะครับดังนั้นคำตอบจึงเป็น6เมตรนะครับ นักเรียนครับหลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องทฤษฎีบทพีทากอรัสมาแล้วนะครับนักเรียนก็รู้แล้วว่ามีเทคนิคหนึ่งในการสร้าง สามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาซึ่งเทคนิคนี้เป็นเทคนิคซึ่งเขาใช้ในการสร้าง วาดรูปเส้นรอบสนามฟุตบอลนะครับซึ่งวิธีการก็คือเขาก็ทำการ ขึงเชือกนะครับในลักษณะนี้นะครับ โดยที่ให้เชือกตรงนี้ยาวเป็น3ส่วนนะครับ และเชือกตรงนี้ยาวเป็น4ส่วน ถ้าเขาจัดเชือกจนกระทั่ง ความยาวของเชือกตรงนี้ยาวเป็น5ส่วนนะครับเขาก็จะรู้ว่าตรงมุมตรงนี้เป็นมุมฉากเพราะว่า5ยกกำลัง2นะครับจะเท่ากับ3ยกกำลัง2บวกกับ4ยกกำลัง2นะครับถ้านักเรียนคำนวณดูนะครับตรงนี้จะได้เป็น25นะครับ เท่ากับ9บวก16นะครับเอา9บวก16ก็จะได้25พอดีนะครับดังนั้นรูปสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้านักเรียนสังเกตให้ดีนะครับจริงๆแล้วตรงนี้เราไม่ได้ใช้ทฤษฎีบทพีทากอรัสนะครับเราใช้ทฤษฎีบทพีทากอรัสในการคำนวณทีหลัง สิ่งที่เราใช้จริงๆแล้วเรียกว่าบทกลับของทฤษฎีบทพีทากอรัสนะครับซึ่งบทกลับอันนี้เป็นสิ่งที่รู้มาเป็นเวลามากกว่า 3,000 ปีแล้วนะครับชาวอียิปต์โบราณก็ใช้เทคนิคนี้ในการสร้างมุมฉาก ชาวจีนก็ใช้เทคนิคนี้ในการสร้างสามเหลี่ยมมุมฉาก แล้วก็แม้กระทั่งชาวบาบิโลนนะครับก็ใช้เทคนิคนี้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้เราลองมาดูกันว่าบทกลับของทฤษฎีบทพีทากอรัสเขาบอกว่าอะไรนะครับเรามาอ่านพร้อมกันนะครับบทกลับของทฤษฎีบทพีทากอรัสบอกว่าสำหรับรูปสามเหลี่ยมใดๆนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับสำหรับรูปสามเหลี่ยมใดๆถ้ากำลังสองของความยาวของด้านด้านหนึ่ง เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของอีกสองด้านแล้วรูปสามเหลี่ยมนั้นจะต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับบทกลับบอกอย่างนี้ครับคือ ถ้าเรามีรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง นะครับไม่รู้มุมฉากหรือเปล่า นะครับยังไม่วาดรูปมุมฉากนะเพราะยังไม่รู้เป็นมุมฉากหรือเปล่าแต่ถ้าเรารู้ว่าความยาวของด้านด้านหนึ่งสมมุติด้านนี้ยาว C นะครับและด้านนี้ยาว A กับ B นะครับบทกลับบอกว่าถ้าเรารู้ว่า C กำลังสอง เท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองแล้วนะครับ เราจะรู้ว่าสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากสมมุติว่าสามเหลี่ยมนี้ชื่อว่าสามเหลี่ยม ABC ก็แล้วกันนะครับ ABC นะครับดังนั้น ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ข้อแตกต่างระหว่างบทกลับกับทฤษฎีบทพีทากอรัสนะครับก็คืออย่างนี้นะครับอันนี้เราบอกว่าสามเหลี่ยมรูปนี้ตอนแรกไม่จำเป็นต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับแต่ถ้าสมการนี้เป็นจริงแล้ว ABC จะต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากในทางกลับกันนะครับถ้าเป็นทฤษฎีบทพีทากอรัสทฤษฎีบทพีทากอรัสบอกว่าเริ่มต้นเลยเรามีสามเหลี่ยมที่รู้ว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วนะครับเป็นในลักษณะนี้นะครับ เริ่มต้นมาเรามีสามเหลี่ยมมุมฉากรู้เลยว่ามุมนี้เป็นมุมฉากนะครับสามเหลี่ยม ABC สมมุติว่าด้านนี้ยาว C ด้านนี้ยาว A ด้านนี้ยาว B เหมือนรูปข้างบนนะครับ เราก็จะได้ว่า A กำลังสองบวก B กำลังสองจะต้องเท่ากับ C กำลังสองนะครับ อันนี้นักเรียนต้องดูถึงเหตุและผลนิดหนึ่งนะครับอันนี้เหตุคือว่ารูปนี้เป็นรูปซึ่ง c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองจะได้ผลซึ่งบอกว่ารูปนี้ต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ในทางกลับกันอันนี้บอกว่า รูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับอันนี้คือเหตุผลจึงได้ว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองนะครับ ทีนี้นักเรียนลองมาดูตัวอย่างโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับซึ่งจะทำให้นักเรียนเห็นได้ชัดขึ้นว่า บทกลับของทฤษฎีบทพีทากอรัสต่างกับทฤษฎีบทพีทากอรัสยังไงนะครับ เอาละครับนักเรียนครับเรามาลองดูโจทย์ข้อนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่าสามเหลี่ยมต่อไปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่นะครับถามสั้นๆนะครับแต่มีรูปประกอบนะครับ ก็รูปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโจทย์ถามว่าสามเหลี่ยม A B C รูปใหญ่รูปนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่นะครับตอนนี้ยังไม่บอกนะว่าเป็นมุมฉากให้นักเรียนสังเกตนะครับยังไม่มีรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆเขียนนะครับเพราะยังไม่รู้ว่ารูปสามเหลี่ยม A B C สามเหลี่ยมรูปใหญ่รูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ นะครับ แต่ว่าอย่างหนึ่งซึ่งเรารู้นะครับคือมุมนี้เป็นมุมฉากนะครับอันนี้โจทย์กำหนดให้ นะครับในเมื่อมุมนี้เป็นมุมฉากเรารู้ว่าเราสามารถใช้ทฤษฎีบทพีทากอรัสกับ รูปสามเหลี่ยม ถ้าเราเรียกจุดนี้ว่าจุด D นะครับ จะใช้ทฤษฎีบทพีทากอรัสกับสามเหลี่ยม BCD ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถใช้ทฤษฎีบทพีทากอรัสกับรูปนี้ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าเส้นตรงมีความยาว มุมตรงนี้นะครับเป็นมุม180องศาใช่ไหมครับดังนั้นทำให้ด้านนี้เป็นมุมฉากเช่นกันนะครับดังนั้นรูปสามเหลี่ยม ACD รูปทางด้านซ้ายนะครับก็เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเช่นกันนะครับก็ใช้ทฤษฎีบทพีทากอรัสเพื่อจะหาความยาวของด้านด้านนี้ได้เช่นกัน นะครับแต่ตรงนี้เราจะพิสูจน์ยังไงว่าเราจะแสดงยังไงว่าสามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากวิธีการก็คือใช้บทกลับของทฤษฎีบทพีทากอรัสนะครับบทกลับซึ่งบอกว่า ถ้าความยาวของด้านนี้ด้าน AC นะครับ ยกกำลังสอง บวกด้วยความยาวของด้าน BC นะครับด้านนี้นะครับยกกำลังสองเท่ากับความยาวของด้านนี้ยกกำลังสองรูปสามเหลี่ยมนี้จะต้องเป็นรูปสามเหลี่ยม มุมฉากนะครับลองมาดูกันนะครับทีนี้สิ่งที่เราต้องการ2สิ่งแรกก็คือความยาว2ด้านนี้นะครับลองเริ่มหากันก่อน นะครับทฤษฎีบทพีทากอรัสถ้าเราลองดูจากรูปทางด้านซ้ายนะครับแรงเงาเอาไว้ก่อน นะครับรูปสามเหลี่ยม ACD นะครับความยาวของด้าน AC ยกกำลังสองนะครับตามทฤษฎีบทพีทากอรัส AC ยกกำลังสองจะต้องเท่ากับ นะครับ CD ยกกำลังสองนะครับ บวกกับ AD ยกกำลังสอง นะครับทีนี้เรารู้อยู่แล้วว่า CD โจทย์กำหนดให้นะครับ CD ยาวเท่ากับ12หน่วย12ยกกำลังสองบวก AD ยาวเท่ากับ9หน่วยนะครับก็เป็น9ยกกำลังสองนะครับ12 12เป็น144ใช่ไหมครับ บวกด้วย9คูณ9เท่ากับ81นะครับ81ดังนั้นพอบวกกันแล้วก็จะได้เป็น ตัวสุดท้ายเป็น5นะครับ8บวก4เป็น12นะครับ ก็เป็น225นะครับถ้านักเรียนทำตารางอย่างที่คุณครูได้แนะนำไว้ตอนก่อนหน้านี้นะครับนักเรียนก็จะรู้ว่า225จริงๆแล้วเท่ากับ เท่าไหร่ครับ15ยกกำลังสองนะครับ ดังนั้นเรารู้ว่าด้าน AC ยาวเท่ากับ15หน่วย นะครับตรงนี้ยาวเท่ากับ15หน่วย ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ต้องรู้ถึงขนาดนั้นนะครับแต่เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมนะครับทีนี้หลังจากนี้เราต้องการความยาวของด้าน BC นะครับทีนี้เรามาพิจารณารูปสามเหลี่ยมที่ไม่ได้แรงเงานะครับเรา รู้ว่าทฤษฎีบทพีทากอรัสบอกเราว่า BC ยกกำลังสอง จะต้องเท่ากับความยาวของด้านประกอบมุมฉากนะครับ16ยกกำลังสอง เขียนเป็น16ยกกำลังสองไปเลยก็ได้นะครับจะได้รวดเร็วนะครับ16กำลังสองแล้วก็ด้านที่เหลือยาว12หน่วยนะครับบวก12ยกกำลังสอง นะครับ16ยกกำลังสอง16 16เป็น256นะครับอันนี้นักเรียนควรจะไปสร้างตารางอย่างที่ว่านะครับ เพื่อการคำนวณจะได้รวดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็จะเหลือ12ยกกำลังสองนะครับ12คูณ12เป็น144นะครับ อันนี้ก็บวกอย่างรวดเร็วนะครับ6บวก4เป็น10ก็ทด1ข้างหน้า5บวก4เป็น9ทดมาอีก1ก็เป็น10นะครับก็ต้องเอา1ไปทดข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็น2บวก1เป็น3มี1ที่ทดไว้แล้วเป็น400นะครับดังนั้น BC ยกกำลังสองเท่ากับ400นะครับทีนี้ ถ้านักเรียนทำตารางอย่างที่บอกไว้ นะครับก็คือนักเรียนก็จะรู้ว่า BC จะต้องเท่ากับ20นะครับ20ยกกำลังสองจะเท่ากับ400นะครับดังนั้นเรารู้ว่าด้าน BC เท่ากับ20หน่วยนะครับ <coughs> ทีนี้บทกลับของทฤษฎีบทพีทากอรัสบอกว่าถ้าเรามีรูปสามเหลี่ยม ABC ในลักษณะนี้นะครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่านะครับสามเหลี่ยมรูปใหญ่รูปนี้ยังไม่รู้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่า ถ้าเราแสดงได้ว่าเอาด้านหนึ่งไปยกกำลังสองแล้วเท่ากับผลบวกของด้านที่เหลือยกกำลังสอง นะครับ รูปสามเหลี่ยมรูปนั้นจะต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับทีนี้เรามาลองทดลองดูนะครับ เรารู้ว่า BC ยกกำลังสอง บวกกับ AC ยกกำลังสองนะครับ BC ยกกำลังสองจากที่เราคำนวณตะกี้เรารู้ว่า BC ยกกำลังสองเท่ากับ400ใช่ไหมครับตรงนี้เป็น400บวกกับ AC ยกกำลังสองตรงนี้ที่เราคำนวณมา เรารู้ว่า AC ยกกำลังสองเท่ากับ225นะครับ ขอให้สังเกตนะครับตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ความรู้ว่า225เท่ากับ15ยกกำลังสองเรากำลังสองมาใส่ตรงนี้เลยนะพอบวกกันเท่ากับ625นะครับ625ถ้านักเรียนทำตารางอย่างที่บอกไว้นะครับนักเรียนจะรู้ว่า625เท่ากับ25ยกกำลังสอง นะครับซึ่ง25ยกกำลังสอง25ก็เท่ากับ9บวก16นะครับ9บวก16ทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหมครับซึ่ง9บวก16ก็คือความยาวของด้าน AB ที่เห็นตรงนี้นะครับดังนั้นตรงนี้เท่ากับ AB ยกกำลังสอง ครับดังนั้นจากบทกลับของทฤษฎีบทพีทากอรัสนะครับซึ่งบอกว่าถ้าเรามีรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งไม่รู้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่าแต่เรารู้ว่าสมการ ผลบวกของด้าน สองด้านยกกำลังสองเท่ากับด้านที่เหลืออีกด้านหนึ่งยกกำลังสองเป็นจริงแล้ว สามเหลี่ยมรูปนั้นต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากดังนั้นตรงนี้จึงได้ข้อสรุปว่า ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับดังนั้น สามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ